คนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง TanTai Channel นะครับผมนะแล้ววันนี้นะฮะเราก็มาจับ Florentino นะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับเพราะว่าเราก็เจอ Florentino ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผมโอ้โหเป็นอะไรที่ผมโคตรชอบเลย ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่าฝั่งนู้นนะครับของเขาจะเทพขนาดไหนแต่ว่าตอนที่กดลงมาของเขาโล่ตันนะครับผมซึ่งน่าจะเก่งพอสมควรเลยนะครับผม เราก็มาลองดูกันนะครับ ต้อง บอกฟลอเรนฝั่งนู้นเลยว่า
กรุณาชี้แนะเราสักยกด้วยนะ
Fairest lady, thy lips are like, whatever, I'll finish this later.
มา ฟุบเอาเฮ้ยวืด <laughs> ชิบหายแล้วเฮ้ยฟอเรนใจเย็นเพื่อนใจเย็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 น โอ้ยปลาดอกวืดทีนี่ถึงแก่ชีวิตได้เลยเวลาเจอฟอเรนกับฟอเรนนี่ แล้วอย่าฟอเรนเป็นฟอเรนโลตันด้วย
Here we go. It's good to spend some time with lower folks. Wow.
อุ้ย โอ้
First blood.
โอ้ไม่น่าไปห้าวเลย เอาไว้ก่อนเนอะฟอเรน
An ally has been defeated.
อ้าวเมื่อกี้ฟอเรนรับใส่ใคร
Whatever, I'll finish this later.
มาขอรับคืนบ้างเถอะบอกเลยว่ารอดยาก ได้รับมาบอกเลยว่ารอดยาก
Step first, thrust later.
You have defeated an enemy.
ฟอเรนเข้าเลนอีกแล้วจะได้สนุกอีกแล้ว ฟึบเอาดอกโดนเสร็จแน่อ้าวเข้าป้อมไม่เข้าตามหรอก <laughs> เข้าตามก็ตายดิวะ นี่ ดูเชิงกันก่อนดูเชิงดูเชิงนี่ อันได้ปลาดอกโดน ไม่เข้าหรอกเว้ย เฮ้ยฟอเรนในพุ่มเอาอยู่ในพุ่มเสร็จดีอย่างนี้ ไปไหนฟอเรนเอาเฮ้ยไม่รอดนะเฮ้ยเอาเฮ้ยคีบบัง คีบบัง
Step first, thrust later.
อดได้มันเลย เฟลโอ้ยคีบรถถังแม่งบังอ่ะถ้าไม่บังนี่ได้แล้ว
An ally has been defeated.
เฮ้ยอันเลน อ้าว เผลอๆมีโอกาสได้บวกอันเลนต่อ เอา อ้าวอันเลน <laughs>
Enemy ultimate.
เอาไหมอ้าวเฮ้ยอันเลนเข้าอันเลนเข้าสู้เลยอย่างเงี้ย ปุ๊บอ้าวล็อกขาอันติสวนเลยล็อกขาไม่ได้แน่อ้าวอ้าวไม่กลับไม่กลับเจอลำดอกเข้าไปเสร็จไปอีกหนึ่ง
Enemy.
เอาเฮ้ยโจ๊กรับโจ๊กรับไม่น่ารอด ฟิกเกอร์ใส่ปุ๊บ คิวหนึ่งเอาเฮ้ยปิงปิงปิง
Enemy has been defeated.
โอ้โหแม่งเอ้ย โอ้จะได้โจ๊กแล้วถ้าไม่ปิงเมื่อกี้ปิง 98 อ่ะ
An ally has been defeated.
โห เซ็ง โอ้โห ยูเอยูเอยูเอเลือดโลมาก ยูเอไม่ให้หนีหรอก เข้าไปเจ้าหนีเอ้ยได้แล้วหนึ่งตัวเอาอาดูอินเข้ามา บวกอาดูอินอ่ะสบายถ้าเกิดเจอกับอาดูอินเนี่ย มาได้หมดได้หมดไปไหน เอาดิเอาเฮ้ยโจ๊กมาไงเนี่ย เอาสองตัวเหรอ โอ้โหโอ้โหเยอะเกิน <laughs> เยอะเกินฟอร์เรนด้วย <laughs> มึงมากันขนาดนี้กูจะไปรอดยังไงวะ เมื่อกี้จะไปสู้ยังไงไหวเนาะ ถ้าเกิดมีโจ๊กเกอร์กับอาดูอินยังพอว่านะ แม่งแค่สองตัวก็ตึงมือแล้ว วันนี้ล่อมาซะสามบวก กับมังกรอีกเอาเฮ้ยยอมก็ได้วะ
It's good to spend some time with lower folks.
เอาฟอเรส เฮ้ยเรามีโอกาสได้โดน1-1กันทีนะเพื่อนนะ เอาดิ มาดูกันโอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเอาเฮ้ยตัวเสือกมาไงเนี่ยมึงมาไง
You have been defeated.
Touche.
อะไรวะเนี่ย ลุมจังเลย อยาก1-1
Hold on, I need to recover.
กับฟอร์เรนเฉยๆเอง
Dark Slayer has been defeated.
อ้าวได้ดวลกับมันแล้ว <laughs> จัดไปเว้ย
Shut down.
อยู่ไหนวะนี่ไงฟอร์เรนอยู่นี่เดี๋ยวเวฟแป๊บหนึ่งอ้าวปลาดอกวืดจบแล้วอย่าง
Double kill.
เงี้ยปลาดอกวืด
Your team has destroyed a tower.
เจ้าได้ตายไปแล้ว เจ้าได้ตายแต่เจอข้าแล้ว เอ้ย
You have defeated an enemy.
โอ้ยแค่นี้เองเนี่ ยแค่อยาก
An enemy has been defeated.
ดวลกับมันแค่นี้เองทำไมต้องมายุ่งด้วยฮะ ไม่เข้าใจเลย อย่างนี้ก็ได้ป้อมบนไปเลยโอ้ยฝั่งหนึ่งฝั่งนู้น
Your team has destroyed a tower.
<laughs> ตายทั้งสี่ตัว โอ้โห ก็แค่เนี้ย
To recover.
ฝั่งนู้นตายสี่ตัวเลยอ่ะ
Rally for a
เราก็ฟรีๆเลยป้อมบน
Your team has destroyed a tower.
ป้อมล่างก็น่าจะได้อีก พอเลนจะเกิดแล้ว
Your team has destroyed a tower.
Any ladies here that need saving?
รับกลับก่อนดีกว่า รอแป๊บนะฟอร์เรน <laughs> กำลัง เดี๋ยวเคลียร์รถถังตัวนี้แป๊บหนึ่งอ้าวปลาดอกวืด <laughs> จบแล้วอ้าวเฮ้ยเคียกูก็วืดเอาชิบหายแล้วเอาใครจะได้วะใครจะได้เอา
Ultimate.
เอ้ยกูได้เว้ยเฮ้ย
You have defeated an enemy.
เฮ้ยแต่มันมากว่ะ ชอบถูกใจเลยฟอร์เรนคนนี้เนี่ย
Onslaught.
Thine lips are like,
โอ้ชนะเรียบร้อย
Aced.
Victory!
Step first, thrust later. One. Luck be with me. Here we go.
First blood!
Watch me.
You have defeated an enemy!
Step first, thrust later.
You have defeated an enemy!
Luck be with me. Step first, thrust later. Here we go. Let the dance begin. Watch me.
You have defeated an enemy!
Wow. Let the dance begin. We'll just spend some time with lower folks.
You have defeated an enemy!
Luck be with me. Step first, thrust later.
You have been defeated.
Luck be with me. Let the dance begin. Here we go. Freeze! Let the dance begin. Luck be with me.
You have defeated an enemy.
Luck be with me. Step first, thrust later.
You have defeated an enemy.
Watch me.
Ultimate.
Touche. Luck be with me.